นะครับผู้ใหญ่ใจดีอันนี้ที่โรงเรียนล้วนๆเลยเนาะ โอเคครับเดี๋ยวที่ประกาศให้เดี๋ยวลุงประกาศให้ลงครับ ตัวมือได้ครับ นะครับลูกหลานผู้ผ่านไปนะ ผู้มีน้ำใจบริจาคร่วมสร้างอุโบสถหลวงพ่อปู่ของท่านนะครับสำหรับรถที่จอดเกะกะในโรงเรียน นะครับอาจจะจอดไม่ตรงทางหรอกนะครับแต่โรงเรียนต้องใช้พื้นที่ขออภัยด้วยนะครับทะเบียนรถ6พ่อปู่ นะครับเมื่อสักครู่ได้ยินแล้วนะครับนะเปิดงาน ไม่รู้กี่แสนกี่ล้านนัดจนจำไม่หวาดไหวเลย ก็พ่อแม่พี่น้องสาธุชนคนใจบุญที่เดินทางมาร่วมกันเป็นเจ้าภาพถวายประทัดให้หลวงพ่อปู่นะครับเราก็นำชุดมาหนึ่งชุดนะครับในช่วงเปิดงานตู้
ขยับรถด่วน
นะครับใครที่อยากจะเป็นเจ้าภาพร่วมในประทัดบูชาก็เรียนเชิญได้นะครับทางด้านหน้าอุโบสถเราก็จะมีโต๊ะสถานีบุญนะครับเป็นเจ้าภาพประทัดถวายหลวงพ่อปู่ นะครับตามความมีใจที่อยากจะ เราเรื่องภาพนะครับ เราก็จะเป็นเรื่องของ
ขอขอบคุณนะครับคุณลุงทองดี คุณป้าไพรัตน์นะครับแซ่สิงห์ร่วมบริจาคทำบุญสร้างโบสถ์ให้หลวงพ่อปู่ นะครับ 10,000 บาท
ขึ้นไป นะฮะก็ขอเรียนเชิญได้เลยนะครับหรือว่าท่านใด จะร่วมด้วยช่วยกับ นางสวยแผนกอังเปา นะครับแผนกอังเปาตามที่คุณพี่หมูได้ประชาสัมพันธ์ไป ครูบา